ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ Toomtam on tour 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 tour.
Hello Hello เลยทุกคน สบายดีท่านผู้ชมพบกับข้าพเจ้าซ่อง ToomTam on tour มื้อนี้ที่พานักเรียนมาให้หยัง มาสนทนาภาษาอังกฤษ ซึ่งหัวข้อในมื้อนี้ก็คือไม่หยัง Countries and Nationality ประเทศและ
สัญชา
สัญชาติซึ่งว่าเราได้จับคู่กันหมดแล้วแม่นบ่
โดย
เออ จับคู่กันหมดแล้ว เดี๋ยวจะน้อยจะได้ให้ทุกคนออกมาให้หยังออกมาสนทนาอยู่
สนทนา หน้ากระดาษ
อยู่หน้ากระดานเนาะแต่ก่อนอื่นหมดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้เด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เอ่อข้าพเจ้าเฮ็ดวิดีโอต่อไป เดี๋ยวจะน้อยเอ่อเราจะมาเบิ่งว่าแต่ละคู่จะเป็นแนวใด เดี๋ยวเราไปติดตามกันกันเลย ไป เอาเลย
Hello, what's your name? My name is Rosa. Nice to meet you, Rosa. Where are you from? I am from Laos, but I am originally from Germany. And you? I am from Laos. Vientiane with Laos. Wow, we are friends now. Yes, I I
เมื่อไหร่วะ Very good อ่ะตบมือแน่ทุกคนตบมือแน่ Very good ไป ต่อไปบันนี้เป็นไผ
สไลด์ขับอีกนะ
มิมีไปมิมีมิมีพูดกับไผมิมี โอเคกับจุยโอเค Are you ready? Okay. One, two, three, start.
Hello, what is your name?
My name is Joey. I am from Laos, Vientiane.
I I am from Laos, Vientiane, with tip with tip Vientiane เออ with tip Laos.
Wow.
I wow. Yes.
We
Wow. Wow สบอเซอร์
อืม
บ่แม่น I am วะ
I am ก็ได้
I am
I am from Laos by บัตรนี่เด้
from Laos.
by บัตร
By
เออ บัตรบัตรละล่าแล้วก็
but
I am
I am
or
originally
and
and
Sir
Sir
มัน
มัน
นี่
นี่
แล้วก็อย่างอีก
And you.
เขียนนี่ได้ว่า
เป็นอย่างอันคือบ่อยู่ตอนจบ
ไม่ได้ Yes. Yes. You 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 like.
You're right. Okay, very good. ไปคู่ต่อไป แล้วเราก็ต่อเลยเด้อ exercise ต่อเลยเด้อไปมวยไป ไป ไป เบิ่งหน้าคนบ่ได้ ไป มวยคู่กับไผ่กับเอ้ยป่า โอเค ไป
ป่าได้ป่ะป่าเบิ่งก่อนยังลืม
โอเค one two three start.
Hello, what is your name?
My name is
My name is
Pa.
อันนี้หวาน
Nice to meet you, Pa. And and show and show. Where are you from?
สีลักของอ้ายไปให้หยัง
I
สีลักของเจ้าอยู่
สอง
สูงสุดนี่แหละ
No. Stop.
Stop.
Okay. I am from Laos, but
And
I
เสียงแมงวี
I am
S A N.
I am
นี่ลืมตัวนี้นะ
I'm from
I am from Laos อ่ะ From Laos อ่ะ I am from Laos. Vientiane.
District.
This this
Wow.
Wow.
We are friend
Wait.
Now.
Now. Yes, you're right.
Yes, you're right. Very good. อ่ะไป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 เข้าบอลเข้าบอลมาเนี่ยคู่ต่อไปคู่ต่อไป ไปมุกไปโอเค เอาเริ่มเลย
Hello, what is your name? My name is Nice to meet
You
You
อะไร
Where
Where
are
are you Where are
เอาโทรศัพท์ออกมาแล้วเขียนใส่ซั
you from? I
เจอรี่
I am
From
I am from Laos.
But
But I
I'm
am
Ori
original
Lee
ปากกันเลย
From
จุมบลา
เจอ
อันนั้นเว็บ
How about you?
ไหน
How about you ถามคืน
How about you?
บ่แม่นถามถามเจ้านะมุกถามเจ้า How about you?
I am from Laos. ซีวิไล I am from Laos. เวียนเทียน
District.
What we
Are
are
Friend.
Friend.
Now.
Now. Yes, you are right.
Very good, very good. เมื่อไรวะเมื่อไรวะเมื่อไรวะฮะเอาแป้งบ่ได้มาเมื่อวานนี้ที่ไหนซีฮู้โอเคเอาเบิร์ดเนาะซัมนี่นะอ่ะ
ปัดตะกี้
กำลังแก้บทฝึกหัดเอาผู้ใดบ่แล้วบ่ได้เมื่อเอ้ยคือนี้ No, not yet. One.
No.
No. เอาจุมมาลาให้อย่างอยู่ลุมพุ่น
ดินเลโก้
เอาขึ้นมาได้ไหมมานั่งดีๆแล้วละวะกายไอจูอี้นี่ไปไปไว้
อันนี้แม่ให้เบิ่งว่าคนสัญชาติใดวะ
แมน
แน่นอนอันนี้ญี่ปุ่น
แมน
เซอร์
ใส่อย่าง
เซอร์
ญี่ปุ่น
เซอร์
แมนไม่อย่าง
บับ
อิตาลีอิตาลีถึงแล้ว very good มีมีให้อย่าง
ไปเก็บซอ
เก็บสอ
ซอเฮีย
มวย finish?
No.
No.
อิตาลีเดี๋ยวเอออีคาจิตัวนี้
ผู้ใดแล้วมากวดเด้อ
เห็นแล้วมี
ความที่ปิดนะลูกเกินไป
ใส่ L T
Japan Japan เอามานี่
L T ได้ เพื่อนเบิ่ง Japan L T เห็นไหม
นี่แล้ววะ
Japan
เบิ่งเบิ่งของตัวเองก่อนเบิ่งนี่
เป็นยากเธอว่าหลายตา นี่นะเห็นบ่
Japan
ไล่ตาแล้วใช่ปะ
อิตาลีเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่
ก็บ่ได้ลายตาถ้าคิดดีๆมันจะบ่ลายตา